ตอนนี้มะปรางเดินทางมาถึงคุ้งแม่ตะเคียนนะคะ ชื่อศาลแม่ตะเคียนสามพี่น้องที่มะปรางเคยเล่าให้ฟังว่างวดที่แล้วเนี่ย มะปรางฝัน ฝันเห็นเลขที่ เรือแม่ตะเคียน เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยค่ะ เรือเนี้ยที่ปางฝัน ว่าปางยืนอยู่ตรงนี้เลย แล้วปางก็เห็นเลข เลขขึ้นตรงนี้หนึ่งสามเก้า กับหนึ่งหกเก้าขึ้นตรงนี้เลย ในฝันขนปางลุกซู่เลย แล้วปางเคยถูกสามงวดติด จากการมาขอแม่ที่นี่นะคะ อันนี้คือห้องห้องชุดที่ปัง รวบรวมเงินสร้าง สร้างให้แม่ตะเคียนนะคะ อันนี้คือศาล ศาลแม่ตะเคียน เดี๋ยวบังพาเข้าไปดูด้านใน อันนี้คนก็จะ มาบนบานศาลกล่าวได้แล้วก็ เอาของมาถวาย อันนี้เป็นเรือนแม่ตะเคียนค่ะ เก่าแล้วโอ๊ยมองไม่เห็นนะแสงเข้าตา เนี่ยที่ปังบอกทุกคนว่า เรือนแม่ ขออนุญาตแม่นะคะ เรือนแม่ผุผุพังหมดแล้วค่ะแล้วก็มีคนอะ เอาของมาบนบานมาไหว้ค่ะ เอามาใส่ไว้ในเนี้ย ในเรือนแม่ตะเคียนเนี้ย แล้วก็จิงหุ่นนะคะเนี่ยค่ะ กินแล้ว ปังก็ตั้งใจว่าถ้าถูกหวย ปังก็จะซื้อเรือน เรือนไทยหลังเนี้ยให้แม่ใหม่แต่ว่า เรือนหลังเนี้ยใหญ่มากงบประมาณค่อนข้างสูง ปังก็ยังไม่ถูกนะ ถ้างวดนี้ใครถูกหวยเลขที่แม่ตะเคียนให้นะคะช่วยกันสมทบทุน ซื้อเรือนแม่นะคะคนละห้าสิบคนละร้อยสิบยี่สิบก็แล้วแต่เนาะ อันนี้คือองค์แม่ตะเคียนนะลูกขออนุญาตนะแม่นะคะ สวยมาก แม่สวยมากค่ะบอกตรง นี้แอดมินถ่ายไกลนะจริงๆแม่สวยมากสวยทั้งสามองค์นะคะแล้วก็มีมีน้องกุมารมีนางรำนะคะที่เป็นบริวารของแม่ตะเคียนอยู่หน้าที่นี้ อ้าว เดี๋ยวเรามาขอเลขกันนะคะว่างวดนี้แม่จะให้ไหมนะคะ เนี่ยคือรกหมดแล้ว ต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยคือปกคลุมแบบ ขึ้นสูงมากหมดแล้วอะ เนี่ยที่ปังแบบ ปังอยากทำให้ใหม่ทั้งหมดแต่ว่า งบแสนหนึ่งก็ไม่พอเนาะ อยากทำหลังคา หลังคาให้แม่ตะเคียนใหม่ด้วย เวลาคนมากราบมาไหว้อะของไหว้จะได้แบบ ไม่ตากฟ้าตากฝนเนาะ แล้วคนเนี่ย ดู คนเอาของมาไหว้ก็มาสุมใส่ไว้ในเนี้ย ทำให้เรือแม่เนี่ยคือมันไม่ใช่ที่ไว้อะค่ะ แล้วทีนี้ผู้ดูแลศาลเนี่ย เขาเอาเรือแม่ตะเคียนมาฝังห้องชุดไว้ ห้องเก็บชุดแม่ตะเคียน ข้างในมีชุดมากมายนะคะ ที่คนนำมาถวาย แต่ว่า ตอนนี้คนเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าเรือแม่ คนเอามาตั้งฝางที่เขาตั้งแบบนี้ เพราะว่าต้องไม่อยากให้แม่เนี่ยตากฟ้าตากฝน คือเขาก็หวังดี แต่นี้เราจะทำวิธีไหนที่ ก็ให้ขอให้แม่ให้โชคให้ลาภนะ ให้คนเนี่ยถูกหวยแล้วก็มาร่วมบุญ มาร่วมบุญมาสร้าง ทำสถานที่ให้แม่ใหม่ ให้แม่มีที่อยู่ดีๆ อ๋อ ที่นี่ทุกคนที่ผ่านวิ่งผ่านไปผ่านมาทุกคนก็จะบีบแตรค่ะ เป็นการแบบเคารพแม่ตะเคียน คือบอกกล่าว เดี๋ยวเราไปจุดธูปกันแล้วก็ เอ่อ มาดูตัวเลขที่เรือแม่กันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ปังได้ทำการจุดธูปเสี่ยงทายขอแม่ตะเคียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าสามตัวข้างบนจะออกเลขอะไรถ้าถูกก็ทำบุญให้แม่ตะเคียนนะคะ แล้วแม่ก็สมทบทุนช่วยกันซื้อ เอ่อ ศาลให้แม่ใหม่เนาะ มันยังไม่รู้ราคายังไม่ได้ตรวจสอบราคาดูว่าประมาณเท่าไหร่ได้อากาศปลอดโปร่งมากค่ะ วันนี้ที่บ้านฝนตกทั้งวันเลย เหมือนแม่โดนบันดาลให้เรามาหาท่านได้อะ แต่พอดีวันนี้น้องสาวอาสาขับรถยนต์มาให้ เพราะว่าแอดมินขับรถยนต์ไม่เป็นนะคะ น้องสะใภ้ค่ะ น้องสะใภ้อาสาพามา ตัวแรกมาแล้วนะคะ สมาชิกลุ้นไปด้วยกันนะคะ ตัวแรก ห้าไหม แอดมินคิดว่าห้านะคะ โอ้ยปวดขา ตัวแรกห้าค่ะ ที่แรกแอดมินว่าเออเดี๋ยวจะปล่อยให้ธูปแม่เนี่ย แบบไปเรื่อยๆ แล้วแอดมินจะไปถ่ายเลขที่เรือแม่ตะเคียนให้ แต่พอดีว่ามันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยหลายครั้งแล้ว คือเวลาที่แอดมินไม่ได้ ไม่ได้นั่งเฝ้าธูปตัวเลขอะค่ะ ธูปก็จะล้มบางทีก็คือ คว่ำคว่ำหน้าลงไปทำให้แอดมินเห็นเลขตัวสุดท้ายไม่ได้ วันนี้แอดมินก็เลยต้องเฝ้า <laughs> เฝ้าตัวเลขนะคะ ก็งวดนี้หวังว่าแม่ตะเคียนจะให้สามตัวตรงๆเลยนะคะ เราจะได้ร่วมสมทบทุนนำเงินมาซื้อศาลให้แม่ตะเคียนใหม่กันนะคะ โอ้ยเลขสวยมาก เห็นตัวเดียวเลขสวยมากเลยตัวเอง เหมือนเลขที่คิดไว้อะเข้าใจไหมใช่ เห็นตัวแรกก็แบบชอบเลย ใช่แล้ว ทำไมเขาไม่ทำที่ถังขยะเนาะ น่าจะมีถังขยะตั้งสักลูกนึง คนดูแลศาลเขาไม่ได้มาทำอะไรที่ศาลเลยนะ เขาไม่ทำอะไรเลยอะ
เขาเป็นแค่เขาจะล่างแม่
มีคนดูแลอยู่สองสามคนอะ เมื่อก่อนพี่มาไม่ศาลแม่ไม่เคยรกแบบนี้เลย เมื่อก่อนมากับน้องกุ้งก็จะช่วยกันเก็บเก็บเก็บเนี่ยใส่ถุงใส่ถุง เมื่อก่อนแบบมีประทัดแล้วมีถุงมาไง
อืม
ไม่เคยปล่อยรกแบบนี้เลยนี่โอ้โหมาตกใจของคนน้องกุ้งอ่ะคือมันเลื้อย
เลื้อยไว้ตอนนี้เนี่ยที่บ้านก็เลื้อย
ไม่ใช่ นี่พี่มาเก็บกับน้องกุ้งแล้วนะ
ตัวที่สองตรงนี้เนาะ
พี่กลัวทูบล้มพี่เอานี่ไปตั้งเลย เด็กที่บ้านเรา ทีแรกเห็นหัว คิดว่าอีกเลขหนึ่ง แต่พอทูบลงมา เนี่ยพอลมพัดปุ๊บเงี้ยเลขแตก
อืม เป็นอีกเลขเลยแหละ
ไม่อยากเชื่อตรงกับเลขสูตรของเรา แต่เราไปหาลอตเตอรี่แล้ววันก่อนเห็นเราไม่ได้เอามา เราเอาห้าสามมา เอ้ย สามห้ามา แต่เราทำได้สองห้าสาม ห้าสองจริงด้วย เดี๋ยวพี่ก็ตัด
อืม
เมื่อคลิปยาวคนเขาก็กอดู ที่พี่ว่าพี่จะไปเออลูบๆคำๆดูเลข แล้วก็ปล่อยให้ทูบอย่างเงี้ย วันก่อนสองคนน้องกุ้งทำแบบนี้แหละ
เละกลับมา
คว่ำเลย
ลองเฝ้าทูบเนี่ย พิมพ์ก็เหมือนเมื่อก่อนปล่อย จุดมันเอ้า
ทุกทีเลยที่ไม่ได้คว่ำ
อืมลมพัด
คว่ำหมด วันนั้นสองคนน้องกุ้งช่วยกันพลิก พลิกขึ้นมาแล้ว พอเราพลิกแล้วมัน
ไม่ได้หรอกมันเละ
อืม
มันกระจายหมดเลย
แต่เห็นเป็นหนึ่ง มันเป็นขีดเลย เป็นขีดอันเดียวเงี้ย มันเป็นหกห้าหนึ่ง งั้นเลขตัวที่สองอ่ะค่อยๆปะทุปะทุ เนี่ย ปะทุเรื่อย
ลมแรงมาก
แต่ถ้าจุดในบ้านในห้องนะอยู่ไงอยู่งั้น
ไม่มีลมไง
โอ้ลมจ๋าแม่ลมสงบก่อน ให้ลูกเห็นตัวหลังก่อนแม่ให้ลมนิ่งๆก่อน พี่จำได้ครั้งแรกที่พี่มาจุดธูปอันนี้นะ พี่จุดได้ เจ็ดแปดเก้า ครั้งแรกเลย
อืม
หลังจากที่พี่ถูกไปสามงวดติดนะพี่มาจุดเลขเจ็ดแปดเก้า ออกหกเจ็ดแปด
อืม
เก้ากลับหัวฟ้าเนี่ยพี่ไม่ได้คิดพี่ซื้อตัวร้อยกลับหกตัวไม่ได้คิดเลย พองวดที่สองพี่มาจุดอีกได้สี่ศูนย์หกอ่ะ ออกข้างล่างสี่ศูนย์หรือหกศูนย์นี่พี่ก็ไม่ตัดมาก่อนพี่ไม่เล่นสองตัวพี่พี่จะเล่นสามตัวอย่างเดียวเมื่อก่อนนะที่เราซื้อนะ
อืมอืม อืม
ร้อยไปสามจุดอีกก็เข้าสองตัวพี่ก็ไม่ตัดอีก อยู่ห้าหกงวดพี่ว่าเอาแม่ไม่ให้สามตัวแล้วพี่ก็เลยไปตัดสองตัวเล่น ทั้งบนทั้งล่าง
ไม่เข้าเลย
เพราะว่าให้หลายท่านให้หลายรอบแล้ว อ่าฮะวันเกิด วันเกิดราชินี
อืม มาไหมล่ะ
วันเกิดราชินีเหรอ โทรศัพท์เราไม่ชัดแล้วมันก็ชอบแบบ ซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออก มดกัด มดกัด ดูแล้วก็ต้องดูให้จบเพราะเราเคยดูไม่จบแล้วเลขเทียน
อืม ใช่ ดูแล้วต้องดูให้จบ
งวดหน้างานยาย่า
ครบรอบแล้วเหรอ
โอ้ย จัดวันที่ยี่สิบกันยา
งานอะไรนี่
ย่าทำบุญย่า หกปี
อ๋อ
ก็ย่าเสียวันที่เออวันที่ยี่สิบสองใช่ไหม
ฮัลโหลก็เดี๋ยวไปอ่ะ